เริ่มจาก
ทำอะไรครับ ทาสีใหม่เหรอ ทำอะไรอ่ะ ซ่อมรถเหรอ
ภาษี
ทาสีระวังสีรถถลอกนะลูก รถเก๋งรถเก๋งหรือรถปิกอัพ
รถบัส
รถน้องปาร์ค ชื่อรถอะไร
สีแดง
รถเก๋งสีแดง อันนี้เปิดประทุนใช่ไหม รถเก๋งเปิดประทุน ว้าว เอา <laughs> ว้าว เจ้าของรถเท่จังเลย เอาขึ้นขับโชว์ดิ ขับโชว์ดิ ว้าว
รับไม่ได้รถติดเลย
ให้ใครอาบน้ำให้เนี่ย ฮะ ให้ใครอาบน้ำให้ ว้าว เจ้าของรถหล่อจังเลย ทำอะไรอ่ะ ซ่อมรถอีกแล้ว อย่าขัดมากลูกเดี๋ยวสีถลอก
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลทะเบียนรถ
ถลอกทะเบียนรถ หวยออกอะไร
79
79ไม่ตรงเลย
อันนี้เป็น79
โอ้อันนี้มันเป็น79เหรอ ไหนดูดิ มัน79ตรงไหนนี่
อันนี้เป็น 79
โอ้ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่79แล้ว
ใช่
ใช่ตรงไหน มันไม่ใช่ 79
ย่านหนึ่งมันจะบาทที่เก้านี่
79
79ย่านหนึ่งมันกี่บาท
79 ตรงไหน
บอกย่านหนึ่งนะ
ไม่ใช่79เลย มันออก53หนู หลอกหรือเปล่า หลอกหรือเปล่าครับ หนูอย่าเอาไปใส่ขาลูก มันเป็นเหล็กนั่นน่ะ มันเป็นเหล็กลวดนั่นน่ะ
ย่านหนึ่งมันกี่บาทครับ ไม่ต่ำกว่าพันแหละ
5 บาท
5 บาท
5 บาท
น้องมาเจอมาทันย่าหนึ่งไหม
ไม่หัน
ไม่ทัน ย่าหนึ่งไปทำงานก่อนเหรอ
ได้ถามย่าหนึ่งไหมย่าหนึ่งถูกหวยไหม
ไม่เลี้ยวพอเดี๋ยวแม่กลัวไปเลี้ยวให้ดูนะ
แมงมากวดไฟเลี้ยวให้หนูนะ
แม่กลัวแล้ว
เอามาเอาป้ากวดบ้านหน่อยแล้วครับ กวดบ้านหน่อยแล้วปู่จะเก็บของแล้วป้าเป็นคนกวดนะ
ไปกวาดบ้านให้ปู่ไป
อ่ะ ป้ากวด เดี๋ยวปู่จะเป็นคนเก็บป้าเป็นคนกวดนะครับ อ่ะป้าก็กวดบ้านออกไปแล้วปู่เก็บของให้เป็นระเบียบป้ากวดออกไปนู่นคุกครับ
กวาดกวาดกวาด
กวดบ้านเลยครับ
กวาดทิ้งเลย ของเล่นอ่ะ กวาดทิ้งเลย
ไม่ทิ้งเอาขวดขยะเอาออกไปนู่น นู่นกวดออกหน้าบ้านนู่นลูก
กวาดสองมือสิลูก จับสองมือเออ นั่นแหละ เฮ้ยเก่ง เก่งจังเลย
ไม่เป็นเหล็ก
อืม
มากวดฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่มีแต่ฝุ่นเลย เนี่ยมากวดฝั่งนี้ด้วยลูก
มันกวดเข้าหรือกวดออกเนี่ย
กวดออกไป
น้องปาร์คมานี่บ้านรกเลยนะ ใช่ไหม พอแล้วลูกมันลื่นเข้ามาฝนตก เก่งจังเลย
เสร็จแล้วนี่ขยะ โอ้ย มากวดไหม กวดบ้านยังไงกวดไม่เรียบร้อยเลย เนี่ยขยะ กวดบ้านยังไงกวดไม่สะอาดเลย กวดออกไป เออกวดออกไป นั่นแหละ ออกไปที่ไหนล่ะกวดออกไป นั่นแหละอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้
ใช้แรงงานเด็กเนาะ
กวดออกไปโอเคยัง
เสร็จแล้ว
สะอาดไหมล่ะ
จ้า
โอเค วันหลังต้องกวดบ้านด้วยนะ
โอเคค่ะ
โอเค ปาร์คต้องกวดทุกวันนะ เขาเมื่อไหร่นี่